สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องแทมมี่จะมารีวิวสครับนะคะ คือตอนนี้ตื่นเต้นมากนะคะ ก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ เด็กๆก็ระวังกันด้วยนะคะถ้าใช้กรรไกรนะคะหรือคัตเตอร์หรือของมีคมอะไรต่างๆนะคะก็ระวังกันด้วยนะคะ โอ้โหทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราต้องเช็คด้วยนะคะว่ามี100ก้อนจริงไหม โอ้โหเขาแถมสครับก้อนใหญ่มาให้ด้วยนะคะอุ้ยทุกคนค่ะ อุ้ยเขาแพ็คดีมากเลยนะคะนี่นะคะซองซิปนะคะ อุ้ยทุกคนแพ็คดีมาก แถมกลิ่นหอมด้วยอ่ะ แพ็คดีมากค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยเดี๋ยวจะสั่งร้านนี้บ่อยๆเลยนะคะ โอ้โหทุกคนค่ะเขาห่อมาดีมากไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยดูดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะโอ้ตอนนี้ตื่นเต้นมากอันนี้คือเขาแถมนะคะดูนะคะนี่นะคะน่ารักมาก นี่นะคะก้อนใหญ่อู้ ขอบคุณมากเลยนะคะที่แถมให้นะคะเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกนะคะ ร้านนี้ภูมิใจมากเลยนะคะราคาถูกมากเลยนะคะทุกคน นี่ ได้เยอะมาก เห็นไหม100ก้อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เขาก็แถมอีกโอ้อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้เราตัดเองแล้วเขาก็แถมอีกตั้ง4ก้อนเลยนะคะก้อนเล็ก3ก้อนก้อนใหญ่1ก้อนนะคะนี่นะคะเป็นถุงซิปล็อกนะคะเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะคะ นี่มันจะเป็นถุงซิปเล็กๆแบบนี้นะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทอมมี่กับพี่ทับทิมด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องทอมมี่ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ น่ารักมากชอบ ชอบมากเลยนะคะ กันกระแทกคือห่อดีมาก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 เลยนะคะ เดี๋ยว จะสั่งอีกแล้วร้านนี้ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ